มากันกับอีกหนึ่งเทคนิคกับ Daniel วันนี้นะครับ ถ้าเรามีพาโนรามาแล้วนะครับแบบนี้นะฮะ ถ้าต้องการทำให้เขา compare สองข้างแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบของห้องที่แต่งแล้วหรือห้องที่ยังไม่แต่ง ห้องที่มีการจัดแสงไม่เท่ากัน ห้องก่อน renovate กับหลัง renovate วัสดุไม้ที่ต่างกัน หรือว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ต่างกัน เราก็สามารถที่จะ compare ให้ลูกค้าเห็นแบบนี้ได้เลยครับ สำหรับวิธีการทำนั้นง่ายมากนะครับ วิธีการทำนะฮะ เราไปที่ หน้าของ ตัวโปรเจกต์ของเราก่อนนะครับ ไป enter to ไปเลยนะฮะ ในส่วนนี้นะครับก็คือเราคิดก่อนเลยว่าเราอยากจะ compare อะไรเนาะอย่าง Daniel นะครับ มีมุมในใจอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะทำ compare กับเรื่องของ เดี๋ยวนี้ไปห้องนี้เนาะเดี๋ยวจะ ใช้งานห้องนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือก render ไว้ก่อนได้นะครับ มุมที่ Daniel ต้องการที่จะใช้ก็คือมุมนี้เนาะเดี๋ยวเราจะทำการ ทำห้องนี้ก่อนนะครับ เราก็ไปที่ตัวของ render ก่อนนะครับ เราจัดการ render แบบ 360 องศาครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จัดแสงจัดอะไรนะฮะ แล้วเราก็กด render เรียบร้อยนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ ตอนที่เรา render เนี่ย อย่าลืมล็อกมุมเขาไว้ด้วยนะครับ save angle เขาไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวรอบที่ 2 เราจะจัดการปรับเปลี่ยนห้องเล็กๆ น้อยๆ แล้วเรามากด angle เดิม แล้วเรากด render อีกหนึ่งครั้งนะฮะ ตัวอย่างเช่นตอนนี้ Daniel กดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ในขณะเดียวกัน Daniel ก็กลับมาที่หน้าโปรเจกต์นะครับ แล้วก็ทำการ หายวัสดุบางอย่างนะครับ จะหายแค่นี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้มีอีกไหม ด้านนี้มีอีกนะครับทำการ hide เขานะครับ เสร็จแล้วไปที่ image and video นะครับ เลือก 360 มาที่ angle เดิมครับ มาที่ angle เดิมเขาแล้วก็กด render อีกหนึ่งครั้งนะครับ รอให้เขา render เสร็จครับ พอ render เสร็จแล้วเนี่ย หน้านี้เนี่ยเราสามารถที่จะออกจากโปรเจกต์ได้เลยครับ เราก็สามารถที่จะกดออกไปได้เลยนะครับ กด exit to ได้เลยนะครับ พอเขากลับมาหน้าโปรเจกต์ตรงนี้ครับ เราก็คลิกเข้ามาที่ Project Details ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเราเลือกตัว Panorama ตั้งต้นครับเดี๋ยวนี้อาจจะเลือกห้องนี้เนาะแล้วก็กด Editor ได้เลยครับ หลังจากที่กด Editor เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะทำการ loading เนาะ ให้เราไปตรงนี้ครับ ตรงที่ Scenario Marketing นะครับ Scenario Marketing ตรงนี้ฮะ เรากดปุ่ม ตัวสกรีนตรงนี้เนาะ Same Scene เพื่อให้เขาทำการ compare กันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนชื่ออันนี้ว่าเป็นอะไร เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น เปรียบเทียบ ผมใช้คำว่าเนื้อไม้เลยละกัน เนื้อไม้เนาะ เป็นเรื่องนี้เปรียบเทียบนะครับ เป็นโลโก้นี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้โลโก้นี้ อย่างที่2ครับ ตรงนี้เราอัปโหลดเองได้นะครับ แต่ Daniel ใช้วิธีการอัปเดตทำ render ไม้ไว้เนาะ render Panorama ไว้ ก็มาเลือกที่ Panorama ครับ เลือก Panorama ฮะ แล้วก็เลือกโปรเจกต์ปัจจุบันนะครับ เลือก Panorama ที่ต้องการครับ ก็จะเห็นว่าเขามี perspective อะไรตรงนี้นะฮะ แล้วก็กด โอเค มันเป็นมุมเดียวกันครับ ตรงนี้มันเขียนว่า before กับ after เราสามารถแก้ไขได้นะครับ เราอาจจะเป็น type A type A นะครับ กับอีกอันนึงอาจจะเป็น type B ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเรากด save ครับ ตรงนี้เขาจะ save เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กด exit ได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานครับ เข้าไปที่ Panorama ที่เราเลือกไว้นะครับ ก็คือห้องนี้เนาะ กด view นะครับ ตรงนี้ครับ เวลาเราโหลดขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาจะมีปุ่มข้างๆ เขาจะมีปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะ compare ให้ลูกค้าเห็นได้เลยว่า สไตล์ไม้ที่มันเปลี่ยนไป สไตล์ห้องที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ มันทำให้มูดห้องต่างกันออกไปยังไง ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับ